ว้ายฉันตรงที่จอดไว้เขาคุณว่าคุณอะไรไม่เล่นดิ
อะไรอะไรฮะทำอะไรกันนี่แกสองคนเห็นไหมฉันเปียกหมดแล้วทำอะไรกันอยู่
คุณนายเป็นยังไงบ้างคะ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเป็นไงฉันก็เปียกอะสิแกเล่นอะไรกัน
เล่น คือเล่นจักรจีเอวค่ะ
อ๋อเล่นจักรจีเอวแกว่างมากนักใช่ไหมฮะแล้วน้ำเนี่ยเปลืองนะมันไม่ได้ใช้ฟรีๆนะหลวงเขาคิดเงิน เดี๋ยวคอยดูเหอะสิ้นเดือนฉันจะตัดเงินเดือนแกนางเอง
โหตัดเงินเดือน
เออทำไมว่างนะไม่ใช่เหรอเล่นกันดีนักฉันจะเพิ่มงานให้แกสองคน ตอนนี้พี่ใสไม่อยู่ฉันจะให้แกสองคนไปพับถุงขาย
พับถุงขาย
ใช่อยากพับถุงขายจะได้ไม่มีเวลาว่างมาเล่นจักรจี้เอวและเปลืองน้ำฉันแล้วดูสิฉันเปียกหมดอย่างเงี้ยเห็นหรือเปล่า ดูสิฉันหมดงามไปหมดเลยหัวเดี๋ยวก็ต้องไปเป่าใหม่ทำใหม่หน้าก็ต้องไปแต่งใหม่เห็นไหม พรุ่งนี้นะไปเอาเลยไปเอาหนังสือพิมพ์เก่าๆที่อยู่ในห้องรับแขกมาพับถุงแล้วไปส่งร้านไอ้เจ๊กขายไข่หน้าปากซอย
อ๋อเจ๊ขายไข่หน้าปากซอย ได้ค่ะ
เท่าแก่เท่าแก่
ชอบ
ไข่ไก่โหลนึงค่ะ
ไข่ไก่โหลนึงนะพ่อไป
ค่ะ
ยี่ สี่ ลาก โปย จับโหลหนึ่ง จะ
ว้ายไข่แตก
เข้าสิ ไข่แตกถุงไม่ดีเอาเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนให้ใหม่ วันนี้ไปทำไมถึงถุงแตก หมวยเดี๋ยวมากวาดบ้านหน่อยนะ เอาใหม่เอาใหม่2 4ลาก ปล่อย จับ จับยีสิ่งปึ้งสิ่งปึ้งขาดทุนวันนี้ขาดทุนค้าขาย แตกอีกแล้ว ใช้ไม่ได้ถุงใช้ไม่ได้หมวยติมดูถุงใช้ไม่ได้ทำยังไงดี ไอ้ยา เอาใหม่เอาใหม่เอาใบใหม่ลองดูก่อน แตกทุกใบ ทำไมถุงเจ้านี้ไม่ดีแตกทุกใบไอ้ยา แตกอีกแล้ว ทำไมอย่างนี้หมวยแตกทุกใบ
อะไรอะแปะนี่จะมาเรียกร้องค่าเสียหายอะไรกันก็แปะเป็นคนทำไข่แตกเองอ่ะฉันไม่เกี่ยว
คุณนายต้องเกี่ยวสิคุณนายไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะก็ที่ตูดอีทะลุอ่ะใส่ก็อีทะลุอ่ะที่ตูดอีอ่ะ
นี่อะแปะบ้านนี้บ้านผู้ลากมากดีนะมาพูดจาไม่เพราะอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ก็ถุงของคุณนายทุกใบยังไม่ได้ปะตูดอะว่าใส่แล้วไข่แตกตูดทะลุถ้าคุณนายไม่รับผิดชอบว่าจะแจ้งตำรวจ
โอ้ยอย่าแจ้งฉันไม่เอาแล้วตำรวจฉันไม่เอาฉันเข็ดไม่เอาละบอกมาเลยค่าเสียหายเท่าไหร่ฉันจะจ่ายให้เท่าไหร่
ค่าเสียหายประมาณ800 บาทรวมทั้งหมด800
บ้าเหรอ800ฉันขายถุงได้ร้อยละ3.50 บาทแล้วเรียกอย่างนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ค่ารถมาหาคุณนายค่าเสียเวลาค่าเสียชื่อเสียงค่าทำไข่แตก800ไม่ให้ว่าจะแจ้งตำรวจ
โอ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปฉันให้โอ้ยตายแล้วอะไรก็จะแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจไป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 800ไป
800ขอบใจคุณนายแล้วทีหลังนะไม่ต้องให้ลูกสะใภ้ไปขายถุงให้ว่าอีกนะไม่ซื้อแล้ว
ไม่ให้ไปแล้วไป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 
เลิกกัน เลิกกัน
นางหทัยนะนางหทัยย้อนฉันจนกระเป๋าฉีกอีกแล้วฉันจะเอาเรื่องจริงๆนะคอยดูนะ
คุณพี่สายมาแล้วค่ะ
พี่สาย
แม่ก็ทำเกินไป
ดีนะ ไปราชการตั้งหลายวันนี่เดินผ่านหัวแม่ไปเฉยๆเลยจะทักทายกันสักคำหนึ่งไม่มีเลยมันยังไงกัน ต้องโทรเรียกหยุดพิมพ์ซะละ
เป็นแค่ลูก